เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เอลสวัสดีเพื่อนๆชาวคุกกี้รันโอ้ยเมดทุกคนเนาะวันนี้นะก็พบกับ Breakout วังลำไยซีซั่นซอสพริก easy build กันเนาะโอเค อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมว่าที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นระดับ normal เนาะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์แรกที่ก่อนที่มันรีเนี่ยมันผมไม่ได้เล่นไว้เพราะว่ามันอัปเดตมาแล้วมันมีเวลาแค่ สอง วัน ซึ่งผมต้องไปนั่งทำคลิปซีรีส์อื่นไงก็เลยไม่ได้มีเวลามาเล่นนะผมโอเค ก็ในสัปดาห์ที่ สอง ที่รีมาเนี่ยก็มีเวลามาเล่นแล้วเนาะก็ Breakout ทำแต้มตอนนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าตอนนี้มันรีมาทั้งหมดมี สอง เบรกก็คือเป็นเยลลี่วูดที่เป็นเบรกเหรียญอันนั้นก็เป็นเบรกทำแต้มนะผมแล้วก็เป็นตัวของเบรกวังลำไยเนาะส่วนอีก สอง เบรกก็คือเบรกหลักก็จะเป็นตัวของเบรกที่ไว้เก็บ quest เป็นเบรกเนื้อเรื่องนะผมแล้วก็เบรกอีกอันนึงก็คือเป็นเบรกสุ่มซึ่งเบรกสุ่มตอนนี้มันก็แยกโหมดไปเป็นปุ่มโหมดอื่นแล้วนะผมแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในสารระบบของ Breakout นั่นแหละนะผมโอเคก็ในผลัดแรกเนี่ยผมใช้เป็นตัวของน้องไซบอกเนาะก็เป็นผลัดแรกเซตเดียวกับเซตท็อปเลยนะผมเพราะจริงๆผลัดแรกมันก็พอมีตัวอื่นมาทดแทนได้นะอย่างจอมโจรคุณธรรมก็ใช้ได้นะผมหรือเป็นน้องไทม์หรือเป็นตัวแบบน้องอ๋อ นึกชื่อก่อนน้องผู้อัคคีนะผมหรือคิดว่าตัวของมูสลาสเบอร์รี่ก็น่าจะพอได้เหมือนกันระยะก็พอโอเคอยู่นะผมเพราะในผลัดแรกเนี่ยหลายคนจะมีปัญหาก็คือไซบอกเนี่ยจะไปไม่ถึงขวดเลือดนะผมแต่ว่ามีวิธีก็คือในการเก็บลูกไฟเนี่ยตรงจังหวะแรกนะผมพยายามเก็บลูกไฟจากด่านให้ได้เร็วที่สุดเนาะก็คือตอนที่ skill เนี่ย phase เนี้ยมันจะ skill พอดีแล้วหีบไอหีบ item เนี่ยมันจะเสกลูกไฟให้เป็นชุดนั้นพอดีนะผมเราก็เก็บตัวของลูกไฟเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมเราจะได้ลูกไฟจากด่านก่อนนะผมก็คือบินเพื่อให้เก็บบินเขาเรียกว่าบินไอเก็บตัวที่มันเป็น item ของตัวไซบอกตอนใช้ skill อะให้มันพุ่งไปเก็บลูกไฟในด่านให้เร็วนะผมก็จะทำให้ได้ลูกไฟในด่านเร็วขึ้นแล้วก็จะทำให้ลูกไฟจากตัวหีบเนี่ยมันดูดเข้าตัวช้าลงเพราะว่าคุกกี้อ่ะมันพุ่งไปเร็วขึ้นนั่นเองนะผมก็จะทำให้ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาทีเนี้ยก็จะทำให้ไซบอกสามารถไปเก็บขวดเลือดได้ง่ายๆละซึ่งถามว่าตรงจุดเนี้ยมันพึ่งดวงไหมก็พึ่งดวงระดับหนึ่งเพราะว่าจะต้องพึ่งดวงให้ไอตัว item ที่ไซบอกเสกอะมันเสกแล้วพุ่งไปตรงทิศทางที่เป็นลูกไฟพอดีนะผมตรงลูกไฟด่านอะอ่ะมันจะทำให้สามารถยื้อระยะการเก็บลูกไฟได้ง่ายขึ้นก็หลักๆมันมีแค่นี้นะผมก็คืออาจจะต้องพึ่งดวงนิดนึงแล้วก็ใช้การแบบกระโดดบินสูงๆอะไรเงี้ยเพื่อให้สามารถเก็บได้ง่ายขึ้นนะผมก็จะบอกว่าเป็นเทคนิคก็ไม่เชิงนะก็ต้องพึ่งดวงระดับหนึ่งนะผม <laughs> นะตรงจุดนี้เนาะโอเคแล้วตัวของไซบอกเนี่ยพอเรา สามารถยืดระยะลูกไฟได้มานิดนึงแล้วเนี่ยก็จะทำให้สามารถเก็บขวดเลือดได้แล้วนะผมก็สบายแล้วนะตรงจุดจากตรงจุดเนี้ยก็คือไม่ต้องยื้อไม่ต้องอะไรละสบายนะผมแต่ถ้าเรา ได้ลูกไฟพร้อมๆกับตรงจุดที่เป็นจังหวะลูกไฟในด่านพร้อมกับลูกไฟหีบเนี่ยอันนี้จะทำให้ยากนะผมเพราะว่าจะทำให้ไซบอร์กเนี่ยมันจะตายก่อนก็คือไซบอร์กเนี่ยมันจะโดนล่นระยะไปนิดนึงทำให้เนี่ยมันไม่สามารถมาเก็บขวดเลือดตรงนี้ถึงได้นะผมก็จำเป็นจะต้องโดดยื้อเนาะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าผมแนะนำว่าเออให้ดูระยะของลูกไฟที่เราเก็บให้ได้ให้ดีนะผมตอนที่เรา skill ลองท้ายเนาะโอเคเนี่ยเห็นไหมสบายๆนะผมสำหรับไซบอร์กเนาะก็ยิง skill ปิดไปนะผมเหมือนเดิมผมจะไม่โดดยื้อนะก็โดดยื้อก็ได้หรือไม่ยื้อก็ได้ไม่เป็นไรนะผมโอเคก็ไปตันที่ถัดถัดไปกันนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ผลัดที่สองกันนะผมกับผลัดของน้อง Sugar Glass เนาะก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะผมในกรณีที่จะใช้ผลัดสองเป็น Sugar Glass เนี่ย ผมจะแนะนำให้ผลัดแรกเนี่ยก็คือใช้เป็นตัวที่เป็นไซบอร์กหรือระยะใกล้เคียงกับไซบอร์กนะผมถ้าเป็นตัวอื่นที่ระยะไกลกว่าเช่นตัวของน้องไทม์หรือผู้เอกคีอะไรเงี้ยอันเนี้ยจะไม่เหมาะนะผมเพราะว่ามันจะทำให้ผลัดสองเนี่ยทำระยะได้ไกลเกินไปจนทำให้ระยะของผลัดที่สามเนี่ยเสียแล้วจะทำแต้มได้น้อยลงมากนะผมก็เป็นเหตุผลที่ว่าผลัดเนี้ยจำเป็นจะต้องเกิดตายให้ถูกจุดเนาะก็คืออย่างที่บอกในเรื่องของจุดตายในเบรกเนี้ยต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆเนี่ย มันไม่ค่อยซีเรียสมากนะที่เป็นซีเรียสจริงๆหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของรอยต่อระหว่างผลัดสองขึ้นผลัดสามกับรอยต่อของผลัดเก้าขึ้นผลัดสิบนะผมเพราะว่าสองผลัดเนี้ยมันจะส่งผลในเรื่องของการที่ทำให้ผลัดต่อไปอ่ะเกิดถูกจุดแล้วก็ทำให้สามารถทำแต้มได้เยอะขึ้นเนื่องด้วยมันมีเรื่องของจังหวะ skill แล้วก็เรื่องของจังหวะการทำแต้มที่ส่งผลนะผมนอกนั้นผลัดอื่นเนี่ยขอแค่เล่นตัวที่ทำแต้มได้ดีแล้วก็ระยะโอเคจังหวะโอเคอะไรเงี้ยก็สามารถทำแต้มได้แล้วนะผมถือว่าเป็นเบรกที่เอาจริงๆค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็ถามว่าเล่นง่ายไหมผมว่าเล่นง่ายกว่ารอบก่อนเยอะนะเพราะว่าในรอบก่อนเนี่ยเอาจริงๆมันจะมีปัญหากันที่เป็นผลัดฝันร้ายของใครหลายคนรวมถึงตัวผมด้วยนั่นก็คือผลัดนินจาผลัดที่สามนะผมแต่ด้วยความที่เขา buff เลมอนมาก็ทำให้ตอนนี้เลมอนมาทำหน้าที่แทนนินจาแล้วก็เล่นง่ายกว่าทำแต้มได้เยอะกว่าด้วยนะผมผมจำไม่ได้แล้วว่านินจามันเคยสุดที่เท่าไหร่นะห้าร้อยหกสิบปะหรือหกร้อยนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะผมแต่ถ้าเป็นเลมอนเนี่ยต่อให้เล่นแบบงูงูปลาปลาถ้าเกิดถูกจุดอะต่อให้ไม่เอาโล่ชนเลยก็ทำได้เกินหกร้อยล้านนะผมเพราะถือว่าเล่นง่ายกว่าแล้วก็ทำแต้มได้ดีกว่าอย่างที่บอกเนาะโอเคก็ผัดชง Sugar Glass อย่างที่บอกเราเอามาทำหน้าที่เป็นตัวต่อระยะนะผมดังนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นตัวที่อาจจะดูวิ่งไกลนิดนึงเพราะว่าเราต้องการให้ตัวของเลมอนเนี่ยมาเกิดตอนช่วงปลายด่านนี้พอดีนะผมเราก็เลยเลือกเป็นตัวของ Sugar Glass ที่ทำระยะได้ค่อนข้างไกลเนาะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าช่วงนี้ถ้าเป็น Breakout ใหม่ๆเนี่ยระยะทางต่อด่านจะค่อนข้างไกลนะผมอย่างเบรก Wonder Crab ก็เป็นด่านหนึ่งต่อผลัดนี้ก็วิ่งกันแบบนานด้วยนะผมพอมาเป็นเบรกนี้ก็ผลัดหนึ่งก็วิ่งกันค่อนข้างนานนะอืมแต่ว่าก็ไม่ได้ นานมากนะผมถ้าเทียบกับเบรกเยลลี่วูดเนี่ยผมว่าต่อผลัดก็วิ่งสั้นกว่าเยลลี่วูดนะอืมโดยเฉลี่ยนะผมเพราะว่าพลังงานมันไม่ได้ลดช้าระดับเกี่ยวกับเยลลี่วูดเนาะแต่ว่าอันนี้มันกลับมาวิ่งกันเป็นสิบผลัดไงก็ถือว่าเป็นเบรกสิบผลัดที่เป็นเบรกหลักที่หลายคนถามหากันนะผมถึงจะเสียดายที่ว่ามันจะไม่ใช่การเปลี่ยน Breakout หลักโดยตรงเลยก็เถอะเพราะว่าเบรกใหม่มันเป็นเบรกเยลลี่วูดซึ่งมันเป็นเหมือนเบรกรองมากกว่านะผม แต่ก็ยังดีนะที่เอา Wonder Crab ออก เพราะหลายคนก็บ่นเหมือนกันว่าเออ Wonder Crab มันไม่สนุกนะผม จริงๆผมเฉยๆกับ Wonder Crab นะ แต่ว่าถามว่ามันก็เหนื่อยแหละ เพราะมันต้องวิ่งกันตั้ง ยี่สิบ ผลัดนะผม พอมันกลับกันมาเป็น สิบ ผลัดเนี่ย ก็ก็ค่อยกลับมาโอเคขึ้นหน่อยนะผม ในเรื่องของบรรยากาศการเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องของด่านอะไรเงี้ย หลายคนก็ชอบวังลำไยกันด้วยนะผม อ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปก็อย่างที่บอกเนาะ ไม่จำเป็นต้องยื้อนะผม อ่ะก็จบที่ ห้าร้อยสิบห้า ล้านเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ผลัดที่สามกันกับผลัดของน้องเลมอนนะผมก็ในผลัดของเลมอนเนี่ยจะเป็นผลัดที่เน้นเกี่ยวกับการทำลายสีขวางเนาะ พวกสมบัติอะไรก็จะใช้เป็นตัวช่วยในการทำลายนะผม อย่างอีเตอร์แล้วก็ตัวของไม้เท้าแม่มด แล้วก็หีบ item มันช่วยผลิตตัวของลูกไฟเนาะ เพราะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนก็จะชินตาในเรื่องของการเล่นเป็นนินจาผลัดนี้ถูกไหม ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นผลัดฝันร้ายประจำ Breakout นี้เลยนะผม เป็นผลัดที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่เล่น Breakout นี้เลย <laughs> อ่าถ้าใครเคยดูสมัยที่ผมแบบยัง stream อยู่อ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผม stream แล้วเล่นเบรกนี้ลง stream นะผม ซึ่งตอนนั้นผมก็เล่นแบบ ผลัดนินจาก็เล่นแบบงูปลาปลาเออ ก็เล่นแบบทิ้งเล่นขว้างนะผม ตอนนั้นไม่ได้เล่นผลัดนินจาด้วยมั้ง ตอนนั้นใช้แมงป่องด้วยมั้ง เออ ก็ทิ้งเบรกผลัดเนี้ยแทบแบบจะทิ้งไปเลย เพราะว่ามันเป็นผลัดที่เล่นยากมากนะผม แต่พออัปเดตมารอบนี้เขา buff เลมอนมาแล้ว แล้วก็ทำให้เลมอนเนี่ยกลายเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่าย แล้วก็ทำแต้มได้ดีกว่าผลัดนินจาเยอะนะผม ก็ถือว่าดีนะ อืม อย่างน้อยก็มีตัวเลมอนมาให้ใช้นะผม โอเค ก็ในเรื่องของการเอาโล่ชนเนี่ย หลักๆก็คือให้ดูในเรื่องของ cooldown สัตว์เลี้ยงนะผม อย่างตรงจุดเนี้ยเอาโล่ชนได้เพราะว่า cooldown สัตว์เลี้ยงอ่ะมันยังไม่ทำงานนะผม ก็จะทำให้ทำแต้มได้เยอะขึ้นจากการที่เราทำลายสีขวางได้เนาะ ก็จุดชนหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามชี้แล้วกันถ้าถึงตรงจุดไหนที่มันเอาโล่ชนได้นะผม แบบเอาหน้าเอาโล่ชนอ่ะ เพราะว่าผมก็ไปดูแบบพวกคลิปที่เขาทำ top score มาเหมือนกัน เพื่อหาข้อมูลนะผม อ่าโอเค ตรงจุดเนี้ยเนี่ยตัวของ item มันจะได้ลูกไฟมาพอดีแล้วผม แล้วก็เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงจะผลิตลูกไฟอีกลูกหนึ่งให้นะผมเนี่ยเห็นไหม ก็จุดชนเนี่ยรู้สึกจะมีตรงจุดข้างหน้านี้มั้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีตรงจุดนี้นะผมที่ถ้าใครจะชนก็คือให้ชนตรงข้างล่างแง่งตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างตรงเนี้ยปล่อยมันโดดลงไปชนก็ได้นะผมจะทำให้ทำแต้มได้เยอะขึ้นเนาะอ่ะโอเค หลังจากนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีจุดชนอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยบอกละกันนะผมโอเคก็ผลัดเลมอนผมจะไม่ชนนะผมก็จะวิ่ง flow ไปนะผมตรงจังหวะนี้ก็ไม่ได้จำเป็นต้องชนนะเพราะเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเรื่องของกองลูกไฟกับกองไอ้นี่อยู่ข้างหน้านะผมคือเป็นลูกไฟด่านอะเดี๋ยวมันจะมีอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนาะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีนะผมอ่ะเก็บไป เดี๋ยวสัตว์เลี้ยงก็ผลิตลูกไฟอีกนะก็เนี่ยต่อจากนี้ก็คือไม่ได้มีจุดที่จำเป็นต้องเอาโล่ชนแล้วนะอืมเนี่ยไม่ได้มีแล้วนะผมเพราะว่าเดี๋ยวเลยตรงจุดนี้ไปถ้าเป็นเซตปกติเนี่ยถ้าเป็นเซตปกติเนี่ยเนี่ยเราจะออกกันตรงจุดนี้นะผมพอจะเก็บตัวของ potion ปุ๊บถูกไหมเราก็กดออกไปเลยอ่ะก่อนที่จะขึ้นตรงที่มันเป็นแท่นอันนี้นะผมอันนี้คือเซต top เขาจะกดออกกันแต่ว่าอย่างที่บอกเราเล่นเป็นเซต easy เราก็เลยจะปล่อยให้มันตายตามปกตินะผมโอเคก็จบที่หกร้อยเก้าสิบแปดล้านเห็นไหมทำแต้มได้เยอะมากนี่ขนาดเล่นแบบไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะถ้าเล่นแบบมีเทคนิคก็คือเกินเจ็ดร้อยล้านแน่นอนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ โอเค เรามาต่อกันที่ผลัดที่ สี่ กันนะผมกับผลัดของน้องพาสเทลเมอแรงนะผมก็ผมใช้เป็นพาสเทลเมอแรงเนาะเนื่องจากในผลัดเนี้ยถ้าเป็นเซต top เนี่ยเขาใช้กระเทียมดำกันเนี่ยมันจำเป็นจะต้องกดออกก่อนเพื่อที่ให้ตัวของกระเทียมดำเนี่ยเกิดตรงกองที่มันเป็น potion พอดีนะผมซึ่งมันจะได้ potion เพิ่มมา หนึ่ง ขวดทำให้ตัวของกระเทียมดำสามารถใช้ skill ทันได้ แต่ในกรณีนี้เราไม่ได้กดออกก่อนนะผมเราเล่นตามปกติเนาะก็เลยจะเรียกเป็นพาสเทลลงมาแทนนะผมเพราะว่าพาสเทลเนี่ยสามารถทำระยะได้ค่อนข้างใกล้เคียงเหมือนกันทำให้ผลัดถัดไปเนี่ยเกิดในจุดเดียวกันได้นะผมแล้วก็ทำแต้มได้ก็ไม่แย่รวมถึงจังหวะอะไรเงี้ยก็คือสบาย flow นะผมไม่จำเป็นต้องยื้ออะไรเนาะผมก็เลยเลือกมาเป็นตัวของพาสเทลเมอแรงนะผมโอเคเพราะพาสเทลเมอแรงเนี่ยเหมือนกับตัวของ Sugar Glass นะหน้าที่หลักคือเราเอามาเพื่อเอามาต่อระยะนะผมเพราะจริงๆผลัดนี้จะใช้เป็นอีกตัวก็ได้ที่ผมไปเห็นมาก็คือเป็นตัวของอ่าน้องอ่าสตอเลนนะผมอ่าใช้เป็นสตอเลนได้เหมือนกัน แต่ว่าสตอเลนเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่ไข่เพื่อให้สามารถใช้ skill ทันเพิ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอ่าเลือกเอาแล้วกันเนาะถ้าในกรณีที่ใช้สตอเลนเนี่ยผลัดถัดไปผลัดที่ห้าเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนเป็นตัวที่ทำระยะสั้นลงนะผมแต่ในกรณีนี้ผมจะใช้เป็นตัวที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับเซต top ระดับหนึ่งเหมือนกัน หลักๆเนี่ยผมก็จะมีการเปลี่ยนเอาตัวออกบ้างเปลี่ยนบ้างนะผมเพราะว่าด้วยความที่เซตเนี้ยเราจะไม่มีเรื่องของการที่ต้องกดออกก่อนไงอืมก็จะเลยทำให้ค่อนข้างแบบต้องเล่นตัวที่อาจจะมีปรับระยะบ้างนิดนึงนะผมก็คือจะไม่ได้เหมือนกับเซต top ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คือมันเหมือนเป็นเซตก๊อปเกรด A นั่นแหละนะผม <laughs> ต้องเป็นก๊อปเกรด B สิเนาะเออเพราะว่ามันทำแต้มได้น้อยกว่าเนาะ <laughs> เออโอเค ก็เดี๋ยวพาสเทลเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งพอดี แล้วก็พาสเทลเนี่ยมันจะไปตุยตอนช่วงต้นด่านหน้าพอดีนะผมซึ่งก็จะทำให้ผลัดถัดไปเนี่ยเกิดในระยะที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับเซต top จังหวะเดิมนะอืมอ่าโอเค ก็พาสเทลเล่นสบายๆเนอะเรื่องสมบัติเนี่ยก็ใช้เป็นทำแต้มล้วนได้เลยนะ คือจะใช้สมบัติทำแต้มอะไรก็ได้เนอะมีอะไรก็ใช้ใช้ไปเลยเนาะใส่ใส่มาให้หมดนะผมเพราะว่าผลัดนี้หลักๆ อย่างที่บอกเราเอามาทำหน้าที่เพื่อต่อระยะเฉยๆ ก็ใช้สมบัติทำแต้มล้วนได้เลยตามสบายนะผมอ่าโอเคเนี่ยเห็นไหม skill ท้ายสบายๆเลือดเหลือๆนะผมก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปตายตอนช่วงต้นด่านหน้าพอดีเนาะเราก็ปล่อยพาสเทลวิ่งไปตามปกตินะผมไม่ได้จำเป็นต้องยืนเนาะโอเคก็จบที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดที่ ห้า กันนะครับ โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่ ห้า กันนะผมกับผลัดของชายมาสแคทเนาะโอเคก็จะเป็นเซตผลัดที่ใกล้เคียงกับเซต top นะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะผมหลักๆเนี่ยผมอ้างอิงในเรื่องของจังหวะมาค่อนข้างใกล้เคียงกับเซต top นะในบางผลัดนะผมก็มีการปรับไปบ้างนิดๆหน่อยๆ เพื่อให้เหมาะสมกับการเล่นเซต easy เนาะโอเคก็ปกติเนี่ยถ้าเป็นชายมัสแคทที่เป็นเซต top เนะเราจะกดออกกันในช่วงปลายด่านที่ขึ้นโบนัสพอดีเนาะพอขึ้นโบนัสปุ๊บเก็บโบนัสเสร็จก็จะกดออกกันถูกไหมแต่นั่นแหละเราจะไม่ออกเนาะแต่ถ้าใครจะกดออกก็ได้เหมือนกันก็คือเซตนี้เอาจริงๆผมค่อนข้างอ้างอิงมาจากเซต top ในเรื่องของจังหวะค่อนข้างเยอะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเล่นตามได้นะผมก็ถ้าใครจะกดออกก่อนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไงซะผลัดถัดไปเนี่ยเรื่องของจุดเกิดจะไม่ค่อยมีปัญหามากอยู่ดีนะผมโอเคก็ผลัดชายมัสแคทเนี่ยก็คือเล่นสบายๆนะผมเป็นผลัดที่ค่อนข้างสบายๆนะเหมือนเป็นผลัดที่เล่นง่ายแล้วก็ทำแต้มได้ดีด้วยนะผมก็พยายามกระโดดเก็บไอตัวของ อ่าเยลลี่ข้างบนให้ได้เยอะๆนะผมเพราะว่าตรงจังหวะหลายๆจังหวะอะไรเงี้ยตอนที่นั่งรถตอนที่ skill อยู่เนี่ยเยลลี่จะชอบอยู่ข้างบนนะผมด้วยความที่ด่านนี้มันค่อนข้างกว้างเนาะก็เบรกวังลำไยเนี่ยมันเป็น Breakout ที่เอาธีมด่านของอ่าตระกูลมังกรเอามาร้อยเรียงกันถูกไหมอืมก็ถือว่าเป็นเบรกที่หลายคนชอบนะส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบธีมด่านนะผมคือในแต่ละด่านมันจะมีความชัดเจนของมันในระดับหนึ่งเลยนะอย่างช่วงด่านแรกๆก็จะเป็นด่านที่มีหมีลุงเยอะถูกไหมพอเข้าช่วงประมาณด่านสามก็จะมีเรื่องของสิ่งกีดขวางแล้วก็มีสีเหลืองในระดับหนึ่งพอมาด่านเนี้ยด่านที่ห้า stage ห้าเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของด่านที่มีหมีชมพูเยอะนะผมพอ stage หกมันก็จะเป็นด่านเหรียญ stage เจ็ดก็จะเป็นตัวด่านที่มีหมีน้ำแข็งเยอะพอ stage แปดก็เป็นด่านที่มีหมีเหลืองเยอะนะผมก็คือด่านมันค่อนข้างมีความชัดเจนในแต่ละด่านระดับหนึ่งเลยนะก็จะทำให้ในแต่ละด่านเนี่ยในการใช้เซตสมบัติก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะผมเพื่อความเหมาะสมเนาะโอเคอย่างในด่านนี้เราก็จะใช้เป็นตัวของถุงมืออินซีงอกกันเพราะว่าหมีชมพูมันเยอะจริงๆนะผมแล้วก็อันนี้ผมลืมพูดไปนะว่าช่วงผัดสี่ผมเปลี่ยนเซตเยลลี่นะผม <laughs> คือผมลองเปลี่ยนเซตเยลลี่ดูเพื่อความแบบแปลกหูแปลกตานะอืมอ่าโอเคก็ใช้มัสแคทเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันจะ skill ทันสบายๆนะผมนี่ขนาดเราใส่จอกมาด้วยนะเนี่ยก็ถ้าใครจะใช้ตัวอื่นใช้ใช้มัสแคทก็คือเอาตัวที่ระยะใกล้เคียงกันหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นเลยก็ได้นะผมอ่ะโอเคก็ skill พุ่งปิดท้ายไปก็ใช้มัสแคทเนี่ยเห็นไหมมันจะมาถึงตรงที่มันเป็นจังหวะท้ายพอดีนะผมก็น้องจะขึ้น bonus time ไปอย่างนี้เนาะก็คือด่านเนี้ย bonus time มันจะมีให้แค่สามครั้งนะผมก็คือเป็น bonus time ท้ายด่านช่วง stage ห้า stage หก stage เจ็ดเนี่ยมันจะมี bonus time พิเศษของด่านนะผมซึ่งมันจะได้แต้มเยอะมากแต่ว่ามันจะมีแค่สามครั้งเท่านั้นก็ในกรณีที่ถ้าเป็นเซต top เนี่ยเราต้องกดออกก่อนนะผมเพื่อให้ทำแต้มได้เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่กดออกนะผมจะปล่อยน้องไปเลยนะผมแต่ในกรณีที่ใครจะเล่นตามแบบ top อะก็คืออันนี้อย่างที่บอกไว้ก่อนจะกดออกตรงนี้พอจะลงโบนัสถูกไหมก็กดออกไปเลยมันก็จะทำให้ผัดถัดไปอะมันเกิดแล้วได้ขึ้น bonus time ซึ่งอย่างที่เห็นว่าแต้มจาก bonus time มันได้ค่อนข้างเยอะนะผมดังนั้นก็คือแล้วแต่เนาะอ่ะโอเคก็จบที่หกร้อยสามสิบสี่ล้านในผัดนี้นะผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผัดถัดไปกันนะครับ โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่หกกันนะผมกับผลัดของน้องไดโนดอกไม้น้ำเนาะก็เข้าสู่ช่วงครึ่งท้ายกันนะผมโอเคผลัดของไดโนดอกไม้น้ำเนี่ยหลายคนอาจจะสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงผมจะหน้าตาแปลกๆนะมันจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของตัวมันเองเนาะก็คือผมใช้เป็นตัวของตาช่างพลังงานเนาะตาช่างพลังงานไม่ได้เจอหน้ากันนานนะผมหลายคนอาจจะลืมความสามารถก็คือมันจะทำการใช้เหรียญ หนึ่งพัน เหรียญในการชุบชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบแปด หน่วยครับก็ในกรณีที่จะใช้สัตว์เลี้ยงที่ความสามารถเดียวกันอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวของเปาแพนด้าเปาแพนด้าเนี่ยชุบหนึ่งร้อยสามสิบแปดเหมือนกันแต่ว่าจะใช้เหรียญอยู่ที่ห้าร้อยหน่วยก็คือใช้เหรียญถูกกว่าตัวของตาช่างนะผมก็ในกรณีที่ใครไม่มีตาช่างใช้เปาแพนด้าก็ได้หรือถ้าไม่มีเปาแพนด้าใช้เป็นตาช่างก็ได้นะผมหรือจะใช้เป็นสัตว์เลี้ยงมันก็ได้แต่ว่าผัดสี่ผัดห้าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนระยะนะผมหรือถ้าจะเล่นระยะนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่พอจะทดแทนได้ก็ที่ผมแบบนึกออกก็จะเป็นตัวของแสงจันทร์นะผมสามารถใช้ในผัดนี้ได้เหมือนกันก็เหตุผลที่ทำไมถึงใช้เป็นไดโนดอกไม้น้ำหรือแสงจันทร์ในผัดนี้เพราะว่า มันเป็นด่านที่มีกติกาตัวของการเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะผมก็ด่านนี้ผมลืมพูดเรื่องกติกาถูกไหมก็อย่างที่บอกในช่วงต้นคลิปนะผมว่ากติการอบนี้มันจะเป็นซีซั่นซอสพริกก็คือผัดท้ายอ่ะเขาบังคับเป็นซอสพริกนะผมส่วนกติกาการเพิ่มคะแนนรอบนี้จะเป็นเรื่องของการเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดเนาะดังนั้นคุกกี้สายสแปมเยลลี่หลายๆตัวจะกลับเข้า meta ในฐานะตัวที่เหมาะเล่น Breakout นี้นะผมไดโนดอกไม้น้ำก็เช่นกันเนาะก็เลยหยิบมาเล่นเป็นตัวในผลัดนี้เนาะแล้วจังหวะมันค่อนข้างโอเคด้วยนะในกรณีที่จะเล่นเป็นตัวผลัดห้าเซตเดิมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นเป็นเซตนี้ได้เลยนะผมแต่ว่าผลัดห้าเนี่ยถ้าอยากให้ได้แต้มเยอะขึ้นเนี่ยก็กดออกก่อนนะผมในช่วงขึ้น bonus time เนาะแล้วก็ให้ผลัดเนี้ยไปขึ้น bonus time ตอนช่วงปลายด่านที่แล้วนะผมก็ได้เหมือนกันแต่ในกรณีที่ถ้าไม่กดออกก็ไม่เป็นไรเนี่ยผมก็เล่น flow นะผมสบายๆเนาะก็อย่างที่บอกเนาะถ้าจะเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงมันเนี่ยผลัดสี่ผลัดห้าจะต้องเปลี่ยนตัวนะผมเป็นตัวที่ทำระยะได้ไกลขึ้นนะผลัดสี่ก็จะใช้เป็นตัวของเซตสตอเลอร์แล้วก็ผลัดห้าเนี่ยจะใช้เป็นตัวที่ทำระยะได้นิดนึงนะผมเพื่อให้มันระยะไม่เยอะจนเกินไปเนาะเช่นแบบตัวนักสืบหรือ Blue Slash อะไรพวกนี้นะผม โอเคแล้วผลัดของน้องไดโนก็คือเล่นสบายนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยชุบถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดหน่วยนะผมการชุบชีวิตเนี่ยมันจะทำให้ตัวของไดโนดอกไม้น้ำเนี่ยสามารถใช้ skill ทันเพิ่มได้อีกครั้งหนึ่งนะผมก็จะทำแต้มได้ค่อนข้างโอเคเนาะถึงแม้ว่าจะไม่มี combo โบนัสก็ตามนะผมอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าในการเล่นตัวของ Breakout เนี่ยมันจะมีบางเซตบางด่านที่จำเป็นจะต้องใช้เป็นตัวเซตชุบบ้างเพราะว่าในเรื่องของการใช้สัตว์เลี้ยงชุบเนี่ยมันจะทำให้จังหวะหลายๆเซตค่อนข้างสวยกว่าการที่เล่นกับสัตว์เลี้ยงมันเองนะผมอันนี้แล้วแต่ด่านแล้วแต่กรณีนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมตัวของการที่เข้าถึงปลายด่านเนี่ยมันจะมีเรื่องของ bonus time นะผมคืออย่างที่บอกไปในผลัดก่อนว่าด่านเนี้ย bonus time มันจะมีแค่ในช่วงท้ายด่าน stage ห้า stage หก stage เจ็ดเท่านั้นนะผมก็จะมีเหล่ามังกรมาพาเราขึ้น bonus time เนาะก็ในเรื่องของการกดออกหลังขึ้น bonus time เนี่ยจะมีแค่ในเรื่องของโบนัสที่หนึ่งกับโบนัสที่สามเท่านั้นนะผมโบนัสสองเนี่ยต่อให้เป็นเซต top ก็คือวิ่ง flow นะสบายๆนะผมก็ให้ผลัดหกเนี่ยวิ่งแบบจนสุดผลัดได้เลยนะต่อให้เป็นเซต top หรือเป็นเซตปกติก็คือปล่อยได้เลยนะผมสบายๆเนาะโอเคก็ด้วยความที่สัตว์เลี้ยงเราชุบมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดหน่วยนะผมก็จะทำให้ตัวของไดโนเนี่ยใช้ skill ซ้ำอีกทีนึงปิดท้ายได้เนาะในกรณีที่ถ้าใช้สัตว์เลี้ยงมันเองถ้าเล่นเป็นจังหวะแบบเนี้ยถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงมันเองมาเนี่ยถ้าเล่นแบบปกติเลยนะน้องไดโนเนี่ยจะมาไม่ถึงตัวของ ด่านนี้นะผมก็คือน้องอาจจะตุยก่อนเนาะอาจจะต้องใช้ไข่ชุบช่วยซึ่งก็จะทำให้แต้มหายไปนะผมแล้วการใช้ไข่ชุบมันไม่ทำให้ตัวของไดโนใช้ skill เพิ่มได้อีกทีนึงด้วยไงมันก็เลยทำให้ทำแต้มไม่ค่อยคุ้มมากนะผมก็เลยแนะนำเป็นสัตว์เลี้ยงชุบเนาะในการเล่นรอบนี้เนาะก็จริงๆจะใช้เป็นตัวของชูก้าดีไลท์ก็ได้นะอืมใช้เลือดใกล้เคียงกันเนาะแต่ชูก้าดีไลท์เราใช้กับตัวของเจ้าน้องชูก้ากาสในผลัดสองไปแล้วไงก็เลยใช้เป็นตัวของเปาแพนด้าหรือตัวของตาช่างนะครับผมอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็อย่างที่บอกเห็นไหมมัน skill ท้ายสบายๆเนาะก็จบที่หกร้อยสี่สิบแปดล้านขนาดไม่มี combo ก็ยังทำแต้มได้เยอะเลยเนาะเพราะมันมีเรื่องกติกาด่านด้วยนั่นเองนะครับ โอเคแล้วเข้าสู่ผลัดที่ เจ็ด กันนะผมผมก็จะใช้เป็นตัวของน้อง Blue Slush กับไข่ชุบเนาะโอเคก็ในผลัดที่ เจ็ด เนี่ยหลักๆเลยคือใช้ตัวได้หลากหลายมากนะผมในกรณีที่เล่นเป็น Easy Set เนาะเพราะว่าสิ่งที่เราเอามาเนี่ยคือเราเอามาทำหน้าที่ในฐานะตัวต่อระยะเพิ่มนะผมคือผลัดของ Blue Slush เนี่ยผมจะให้มันไปตายตอนช่วงใกล้ๆปลายด่านนี้พอดี คือหลายๆตัวเนี่ยเอาจริงๆในผลัดเนี้ยสามารถใช้ตัวทดแทนได้หลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นตัวของแม่จักวาก็ใช้ได้นะผมหรือเล่นเป็นตัวแบบน้องกระเทียมดำก็ได้เล่นเป็นอกชุนก็ได้อ่ะในจังหวะนี้นะผมหรือถ้าอยากได้ตัวที่ทำระยะได้ไกลๆหน่อยก็ต่อระยะเพิ่มได้ก็จะเป็นตัวของปลาไหลก็ใช้ได้เหมือนกันแต่เท่าที่ผมลองมาเนี่ย Blue Slush เนี่ยจะค่อนข้างทำแต้มได้โอเคสุดละแล้วก็ระยะก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันก็เลยหยิบมาเป็นตัวของ Blue Slush นะผมอันนี้ในกรณีที่ยังไม่ได้ใช้ไข่นะก็คือเซตที่ผมเล่นเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้ไข่นะผมผมก็เลยเล่นเป็นผลัด Blue Slush ในผลัดนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าเล่นเป็นผลัดสีสตอเรนที่มันจะต้องใช้ไข่ก่อนเนี่ยผลัดนี้ก็ควรเปลี่ยนเป็นพวกอกชุนเปลี่ยนเป็นแมจากวาเปลี่ยนเป็นกระเทียมดำนะผมหรือถ้าจะเล่นตามเซต top เซต top เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวของไข่ปิ้งหรือ lobster กันเพราะว่าเขาจะให้มันผลัดเนี้ยมันไปเก็บ bonus time ท้ายด่านพอดีแล้วก็กดออกก่อนอีกครั้งหนึ่งนะผมเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เรียกผลัดถัดไปมาเพื่อเก็บ bonus time นะผมแต่ในกรณีนี้คือเราจะไม่ให้ผลัดเนี้ยไปเก็บ bonus time นะก็คือหน้าที่ผลัดเนี้ยเราเอามาเพื่อต่อระยะให้มันไปตายตอนช่วงท้ายด่านแล้วก็ให้ผลัดถัดไปเนี่ยเก็บ bonus time แทนนะผมอันนี้ก็คือหลักๆที่เราทำกับเซตนี้เนาะเพราะอย่างที่บอกนะคือ เบรกเนี้ยหลายคนอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของแบบต้องจำจุดเกิดกดออกก่อนบ้างนะผมคือมันมีเรื่องของการกดออกก่อนค่อนข้างเยอะนะสำหรับเบรกเอานี้เพราะว่าด้วยความที่ bonus time ในด่านเนี้ยมันมีแค่สามครั้งแต่ว่าไอ้สามครั้งเนี่ยแต้มเยอะมากนะผมมันก็เลยทำให้หลายๆเซตที่เราเล่นกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของการกดออกก่อนกดออกนู่นนี่นั่นเพื่อให้ตัวของผลัดถัดไปเนี่ยได้โบนัสซ้ำอีกทีนึงเพราะว่ามันได้แต้มเยอะนะผมแต้มมันค่อนข้างคุ้มนะโบนัสในด่านนี้นะผมอ่ะโอเคก็ด้วยความที่เรายังไม่ได้ใช้ไข่ชุบนะผมไข่ชุบเนี่ยจะทำให้ตัวของ Blue Slush สามารถใช้ skill เพิ่มได้อีกทีหนึ่งพอดีนะผมก็จะทำให้ทำแต้มได้ในระดับที่ค่อนข้างโอเคเลยเนาะแล้วก็บวกกับ Blue Slush เพิ่ง buff มาด้วยแล้วผมอยากใช้น้องด้วยนะผม <laughs> ก็เลยหยิบมาใช้ในผลัดนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมใช้ skill สบายมากนะผมในจังหวะท้ายเนาะไม่ได้จำเป็นต้องยื้อเลยนะผมอ่ะโอเคก็เดี๋ยวมันมีเรื่องพุ่งปิดท้ายอีกนะพุ่งเนี่ยจะกระโดดยื้อหรือไม่ยื้อก็ได้นะผมแต่ผมจะไม่ยื้อเนาะเพราะว่ายังไงซะระยะก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะผมอ่ะโอเคก็จบที่สี่ร้อยเท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบล้านพอดีนะผมเลขสวยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่แปดกันนะผมกับผลัดของน้องถังหูลู่ส้มเนาะก็เข้าสู่สามผลัดท้ายกันนะผมโอเคก็ในผลัดเนี้ยเอาจริงๆมีตัวทดแทนได้หลายตัวมากเลยนะเช่นครีมสตรอเบอรี่ลองเดอชาตัวที่เป็นจังหวะเดียวกับน้องนะผมสามารถใช้ทดแทนกันได้เนาะหรือใช้แม่จักวาก็ได้นะหรือเป็นพาสเทลเมอแรงก็สามารถใช้ได้นะเอามาเล่นในผลัดนี้ได้เนาะคือถ้าเป็นเซต top อะปกติเราจะให้เซตผลัดก่อนหน้าก็คือมันจะ ขึ้นโบนัสถูกไหมอ่ะให้ขึ้นโบนัสไปนะผมแต่ด้วยความที่ในผลัดเนี้ยหลักๆก็คือผลัดก่อนหน้าเนี่ยเราเอาแค่ตัวมาต่อระยะเพื่อให้ผลัดเนี้ยมันมาเกิดท้ายด่านนี้พอดีนะผมก็ผลัดนี้จะได้ bonus time ไปเนาะโอเคก็เห็นไหมแต้มเนี่ยโบนัส bonus time มันค่อนข้างเยอะมากนะผมก็พยายามคุมตัวของดอกบัวให้มันดีดไอตัวผีผาเพื่อเก็บเยลลี่ให้เราเนาะคืออย่างที่บอกนะเนี่ยในด่านเนี้ยเยลลี่มันเยอะมากจริงๆต่อ bonus time นะผมเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเป็นร้อยล้านนะผมคืออันนี้เมื่อผลัดที่เราผมบอกว่าขึ้นมาหกสิบล้านถูกไหมคือขึ้นมาเป็นร้อยล้านนะผมคืออย่างที่บอกเนาะแต้มบน bonus time มันค่อนข้างคุ้มนะผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆเซตที่เป็นเซต top เนี่ยเขาถึงต้องกดออกกันก่อนหลังจากที่จบ bonus time เพื่อให้ผลัดต่อไปเนี่ยได้ bonus time เพิ่มเพราะว่าแต้มจาก bonus time มันเยอะมากจริงๆนะผมคือมันเยอะแบบเยอะตะโกนเลยอะเออเอาโอเคก็ในผลัดนี้เนี่ยพรที่สามผลัดท้ายเนี่ยผมจะแนะนำนะผมให้ใช้เป็นพรเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองเนาะเพราะว่าด่านท้ายเนี่ยเยลลี่หมีสีเหลืองจะเยอะมากนะผมก็อย่างที่บอกเนาะผมพูดไปแล้วใช่ไหมว่าในด่านเนี่ยโครงสร้างด่านมันจะมีความชัดเจนในแต่ละด่านนะผมก็ด่านแรกเนี่ยมันจะมีกับด่านสองมันจะมีหมีลุงเยอะพอด่านสามกับด่านสี่ก็จะมีตัวของสิ่งกีดขวางให้ทำลายเยอะพอเข้าด่านห้าปุ๊บจะมีหมีชมพูเยอะด่านหกมีเหรียญเยอะด่านเจ็ดที่ผ่านมามีหมีน้ำแข็งเยอะพอเข้าด่านเนี้ยมันก็เลยเป็นด่านที่มีหมีเหลืองเยอะนั่นเองนะก็ด่านเนี้ยเอาจริงๆจะมีผลัดท้ายเนี่ยเราจะเอาตัวของแหวนหมีสีเหลืองไปให้ผลัดท้ายใช้ด้วยนะ อันนี้ในกรณีที่ถ้าใครมีแหวนหมีสีเหลืองก็คือเน้น save ให้ผลัดท้ายใช้นะเพราะว่าจะได้ให้ผลัดท้ายเนี่ยทำแต้มได้เยอะที่สุดนะผลัดเนี้ยก็เลยจะใช้เป็นพวกสมบัติทำแต้มล้วนปกติเนาะก็อีกชิ้นนึงเนี่ยหลักๆล็อกไว้ก็จะเป็นตัวของถังหูลู่นะเพราะว่ามันเอามา combo กับตัวน้องถังหูลู่ได้ไงอืมอีกสองชิ้นก็ใช้อะไรก็ได้นะเป็นสมบัติทำแต้มเนาะอ่ะโอเคก็เนี่ยน้องถังหูลู่ก็คือใช้ skill สบายๆเลยนะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่เท่าไหร่เอ่ยจบที่ห้าร้อยยี่สิบสี่ล้านนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันนะครับ โอเคเราเข้าสู่ผลัดที่เก้ากันกับผลัดรองสุดท้ายนะผมจะใช้เป็นตัวของน้องไฮเดรนเยียเนาะก็ในผลัดของไฮเดรนเยียเนี่ยเป็นผลัดที่เราเอามาทำหน้าที่ในการต่อระยะท้ายนะผมเคยบอกไปถูกไหมว่าผลัดเนี้ยเราเอามาทำหน้าที่ต่อระยะกันเนาะเพราะว่าหลักๆผลัดเนี้ยเราจะวิ่งไปเรื่อยๆเพื่อให้ผลัดถัดไปผลัดที่สิบเนี่ยมันเกิดแล้วมันสามารถเก็บขวดเลือดเล็กเพิ่มได้อีกขวดหนึ่งมันก็จะทำให้ผลัดตัวของไฮผลัดซอสพริกผลัดสิบเนี่ยสามารถใช้ skill เพิ่มได้อีกเซตหนึ่งสบายๆเลยเนาะในกรณีที่ทำระยะมาไกลเกินไปเนี่ยอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะถ้าทำระยะมาไกลเกินไปแล้วไปเก็บขวดเลือดเล็กแล้วทำให้จุดเกิดของผลัดสิบเนี่ยมันไม่ได้ขวดเลือดเล็กเนี่ยมันจะทำให้จุดการใช้ skill ของผลัดสิบก็คือเละไปเลยนะดังนั้นเซตที่ผมเล่นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีเรื่องของการที่ไม่ได้ทำระยะมามากจนเกินไปเนาะโอเคก็ผลัดเนี้ยเอาจริงๆมีตัวที่สามารถใช้ทดแทนได้หลากหลายตัวมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวของน้องถังหูลู่ส้มลองเดอชา ครีมสตรอเบอรี่ coffee candy หรือพาสเทลเมอแรงก็คือสามารถเอามาใช้แทนตัวของน้องไฮเดรนเยียได้นะผมแต่อย่างที่บอกไปเนาะมันมีเรื่องของกติกาด่านในการเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะผมมันก็เลยเหมาะเอาตัวของไฮเดรนเยียมาเล่นในผลัดนี้เนาะก็ไฮเดรนเยียช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าในค่าตาใน meta เท่าไหร่นะเพราะว่าด่านในการชิงถ้วยก็ค่อนข้างแกงนะผม <laughs> แล้วก็ในการเล่น Breakout ช่วงที่ผ่านมาตัวที่เป็นสายสแปมเยลลี่มันมันยังไม่ได้มีกติกาด่านที่มา support ไงอืมพอกลับมารอบเนี้ยกติกาด่านมา support แล้วก็จังหวะในการเล่นในด่านมันค่อนข้างดีละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าไฮเดรนเยียมันก็เลยกลับมาในฐานะตัวที่เอามาเล่นใน Breakout ในรอบนี้นะผมโอเคก็เดี๋ยวไฮเดรนเยียเนี่ยมันจะ skill ได้อีกทีนึงเนาะก็ไม่ต้องห่วงเรื่องระยะนะผมด้วยความที่เราไม่ได้เอาตัวที่ทำระยะได้ไกลเวอร์วังอะไรมาใช้เนาะตัวของไฮเดรนเยียเนี่ยมันก็จะตายแล้วก็จะทำให้ตัวของผัดที่สิบผัดซอสพริกเนี่ยมันไปเกิดแล้วได้เก็บขวดเลือดเล็กพอดีนะผมคือบางตัวเนี่ยอันนี้ผมก่อนหน้านี้ผมไปทดสอบมาผมใช้ตัวที่ทำระยะมาไกลเกินไป จังหวะในการทำระยะผมผมทำมาไกลเกินมันก็เลยกลายเป็นว่าผัดที่เก้าอ่ะกินขวดเลือดเกินก็เลยกลายเป็นว่าผัดสิบอะผัดซอสพริกผมใช้ skill ท้ายไม่ทันก็คือจังหวะเสียไปเลยนะผมแต่ในกรณีที่เราด้วยความที่เราลดระยะมาขนาดนี้และเราใช้ตัวที่ไม่ได้ทำระยะมาเยอะมากมายอะไรนะผมก็เลยจะไม่มีปัญหาตรงจุดนี้เนาะโอเคเห็นไหมผัดไฮเดรนเยียเนี่ย skill ท้ายสบายมากนะผมก็เรื่องของสมบัติเนี่ยเราใช้เป็นพวกที่มันช่วยสแปมเยลลี่กับเก็บเยลลี่เนาะเพื่อให้ได้เก็บเยลลี่เพิ่มขึ้นนะผมเอาโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบที่ สี่ร้อยหกสิบหก ล้านนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ผลัดถัดไปกันดีกว่านะครับ โอเคเราเข้าสู่ผลัดสุดท้ายผลัดที่สิบกันนะผมกับตัวของซอสพริกซึ่งเป็นตัวล็อกประจำกติกาด่านในซีซั่นนี้เนาะโอเคก็ผลัดของซอสพริกเนี่ยด้วยความที่ผลัดก่อนหน้าเนี่ยเราต่อระยะมาค่อนข้างโอเคและไม่ได้แย่มากนะผมคือต้องบอกเลยว่าในด่านนี้เอาจริงๆมีตัว alternate ที่ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ในเรื่องของระยะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากนะขอแค่ในกรณีที่ผลัดก่อนหน้ามันไม่ไปกินขวดเลือดเล็กตรงช่วงข้างหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้ผลัดซอสพริกสามารถเล่นได้สบายแล้วเนาะเพราะเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยมันจะมีขวดเลือดเล็กขึ้นมานะผมเนี่ยเดี๋ยวดูเลยนะเนี่ยไอ้ขวดเลือดเล็กตรงนี้แหละนะผมก็คือผลัดก่อนหน้าหน้าเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันอย่ามาเกินตรงขวดเลือดเล็กตรงนี้นะผมผลัดเนี้ยมันจะได้เก็บขวดเลือดแล้วมันก็จะทำให้ตัวของซอสพริกอะใช้ skill ท้ายทันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขวดเลือดใหญ่ตรงช่วงกลางด่านอีกพอดีนะผมพอซอสพริกเก็บเนี่ยก็เลยทำให้สามารถใช้ skill ได้ทันเนาะโอเคก็ผมพูดไปแล้วเนาะว่าด่านเนี้ยเยลลี่หมีสีเหลืองเยอะนะผมดังนั้นสมบัติอีกชิ้นนึงเนี่ยผมเลยใช้เป็นตัวของแหวนเยลลี่หมีสีเหลืองเนาะเอามาใช้กับผลัดนี้เพราะว่าจะได้ boost แต้มได้เยอะขึ้นนะผมส่วนอีกชิ้นนึงก็จะเป็นตัวของ photocard photocard เนี่ยมันเป็นสมบัติ combo bonus เอามาเล่นเพื่อ boost แต้มเนาะส่วนอีกชิ้นนึงใช้เป็นตัวของป๊อปคอร์นนะผมจริงๆเอาป๊อปคอร์นไปเล่นกับผลัดก่อนหน้าแล้วเอาตัวของสมบัติอย่างอื่นมาเล่นกับตัวของเจ้าน้องซอสพริกก็ได้เช่นเรือดำน้ำหรือถ้าใครมีสมบัติ legendary อย่างเงี้ยจะเอาตัวของเจ้า เอ่อเมล็ดชีวิตบริสุทธิ์มาเล่นกับตัวของเจ้าตัวซอสพริกผลัดนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเมล็ดชีวิตก็เสกเยลลี่เยอะเนาะมันก็ทำให้ตัวของผลัดเนี้ยใช้ตัวของเมล็ดชีวิตคุ้มเนาะเพราะว่ามันมีเรื่องของกติกาด่านด้วยนะครับก็ผลัดนี้มันก็ยังได้กติกาด่านอยู่นะ อย่างที่บอกไปกติกาด่านเนี่ยมันจะมาขึ้นกับผลัดสามผลัดหกผลัดเก้าผลัดสิบในซีซั่นนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีตัวของขวดเลือดใหญ่ท้ายด่านมาพอดีเนาะก็ทำให้ตัวของซอสพริกอะสามารถใช้ skill ทันได้อีกครั้งหนึ่งแบบสองครั้งพอดีเป๊ะเลยเนาะโอเคก็ซอสพริกเนี่ยด้วยความที่พอเราทำจังหวะอะไรมาค่อนข้างโอเคแล้วดังนั้นก็คือเล่นสบายเนาะก็จริงๆในเบรกเนี้ยขอแค่ผลัดแปดผลัดเก้าอะทำระยะมาโอเคอะมันจะใช้ตัวอะไรก็ได้นะอืมจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะผมไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวที่ผมเล่นนะคือขอแค่เป็นตัวที่ไม่ได้ทำระยะมาไกลเกินอะไรเงี้ยขอแค่ตัวของซอสพริกได้เก็บขวดเลือดเล็กกับขวดเลือดใหญ่อะมันก็สามารถใช้ skill ท้ายทันได้แล้วนะ ก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยคือค่อนข้างสบายๆนะเพราะว่ายังไงซะพอด้วยความที่มันมีขวดเลือดเล็กเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของซอสพริกสามารถใช้ skill ทันได้อีกทีนะเนี่ยเดี๋ยวตรงเห็นไหมตรงข้างหน้าเนี่ยใช้ skill ได้สบายๆนะผมคือค่อนข้างแบบ flow เนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอโดดยื้อเก็บ photocard หน่อยละกันเนาะก็จบที่ห้าร้อยแปดล้านนะผมก็สกอร์คูณสองไปที่ หนึ่งพันสิบหก ล้านเนาะก็คูณจบไปที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะผมอันนี้เป็น normal นะถ้าเป็น hard ผมว่าก็คงได้ประมาณสัก หกพันหนึ่งร้อย หกพันสองร้อย นะผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Breakout Easy Build ของ ซีซั่นซอสพริกนะผมโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย